ก็ที่นี่ก็คือเตาอิวาเตะนะครับซึ่งได้รับงบประมาณจากสปก.หรือว่าปฏิรูปที่ดินนะครับโดยท่านดร.วิรชัยนะครับนาควิบูลย์บงนะครับที่ได้อนุมัติโครงการให้ทำเตาอิวาเตะคือที่นี่เนี่ยเป็นพื้นที่เป็นสปก.นะครับอยู่พื้นที่อยู่ประมาณ500กว่าไร่ มีไม้ไผ่แล้วเวลาเราเอาไม้ไผ่มาจากสารเนี่ยกกเราจะตัดทิ้งนะครับพอดีกกตัวนี้เนี่ย เราก็ได้มานำมาเผาถ่านนะครับซึ่งในเผาถ่านของเตาอิวาเตะเตาอิวาเตะเนี่ยมีคุณภาพก็คือ เผาถ่านอิวาเตะตรงนี้เนี่ย เราจะได้น้ำส้มควันไม้นะครับ เตาตัวนี้จะได้อยู่ประมาณ 1,000 ลิตรนะครับ 1,000 ลิตรเนี่ยเราจะต้องมาฉีดพ่นไล่แมลง ที่ในทุ่งนาของเราไม่ใช้สารเคมีนะครับสามารถเอาไปใช้เป็นยาฆ่าหญ้าได้ยาคุมหญ้าได้เลยนะครับเตาน้ำส้มควันไม้ตัวนี้นะครับคุณภาพมันดีนะครับแล้วก็ถ่านไม้ไผ่เนี่ย ตอนนี้นะครับ มีประเทศยุโรปนะครับที่สั่งจะเอาถ่านของเราเนี่ยเข้าไปที่ยุโรปเพราะว่าถ้าเป็นถ่านไม้ไผ่แล้วก็เตาอิวาเตะตัวนี้เนี่ยซึ่งเวลาเอาไอ้สับปะรดนะครับใส่ไปหนึ่งลูกนะก็จะเป็นลูกออกมาแต่เป็นถ่านอิวาเตะนะครับไม่ว่า มะพร้าวใส่เป็นทลายมันก็เป็นทลายออกมาแต่เป็นถ่านอิวาเตะนะครับคือตอนนี้เป็นถ่านคาร์บอน ซึ่งมีคุณภาพสูงแล้วก็ เราก็ได้รับประโยชน์คือได้น้ำส้มควันไม้นะครับที่มาใช้ให้กับชุมชนที่ เพื่อมาทดแทน สารเคมีนะครับคือตัวนี้เนี่ยเราจะเอามาฉีดพ่นไล่แมลงอะไรต่างๆในท้องนาของเรานะครับ